ดอกใหญ่ ป๊าดโธ่ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาเก็บเห็ดนะครับ มาไต่เห็ดนะครับยามคืนหน้าหนาวนะครับ ลมวีวีเลยครับพี่น้อง มาครับแม่บ้านครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับ มาหาแนวกินนะครับผม หาเห็ดไปป่นนะครับผม ครับมาลุ้นกันเลยว่ามื้อนี้สิได้บ่นะครับผม ต้องตามมาฮอดครับพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปเก็บเห็ดก็ฝากให้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้พ่อลูกสองนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ไปพี่น้อง ผมก็ได้เห็ดดอกเดียวครับย่างมา บังหันครับ ตอนลงรถนะครับผม ไปพี่น้อง เก็บเห็ดกันเลยครับผม ดอกนึงนะครับ เห็ดกลางคืนครับผม
แข่งกันบ่
ขาวๆครับ
แข่งกันบ่ สายแข่ง
มีกันท่าแข่ง
บ่ทันเห็นหยังจักดอก
นี่นะครับพี่น้องดอกหนึ่งนะครับ พอแล้วครับ เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่หน่อย ครับไปต่อครับ นี่ครับพี่น้อง จีครับ พออีกแล้วพี่น้องครับ สองจีครับผม นี่นะครับพี่น้อง คือมีแต่ดอกหน่อยๆแถววะ ใช่ละ โอ้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่หน่อย <laughs> นี่ครับจุ่มหนึ่งครับ นี่ก็จุ่มหน่อยๆครับพี่น้อง ท่านได้เห็นดอกใหญ่อยู่นะครับผม พออีกแล้วพี่น้องครับ นี่นะครับ บ่มีดอกใหญ่ครับผม มีแต่รุ่นน้อยครับ ครับ พอดอกสองคือจังเห็นนี่แหละครับ เบิ่งกันนะพี่น้องแม่นบ่ มันเห็ดหยังครับ โอ้เห็ดดินครับเห็ดขาวครับ นี่นะครับพี่น้อง เห็ดหน้าหนาวครับผม เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดหยังครับผม ว่าแจ็คพอตแล้วพี่น้องเอ้ย แจ็คพอตแล้วครับ เอ้ยเห็ดปวกครับพี่น้อง เอาดึงเลยครับดึงเลย โอ้ ดอกใหญ่ ป๊าดโถ่ เพิ่นเพิ่น เฮีย <laughs> โอ้ห้องกระเพาะครับพี่น้อง โอ้ หลังจากพ่อดอกหน่อยกับพ่อดอกใหญ่ครับดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ <laughs> ครับผมไปต่อครับผมเห็นขาวจูนพูนอยู่นะครับ เห็นยังครับพี่น้องพ่อลูกสองคือยังเห็นอีกแล้ว โอ้เห็ด เห็ดขาวครับ นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดอะไรเห็ดอะไร โอ้ เห็ดขาวครับเห็ดขาว ลูกสองบ่ฮู้หรอกครับว่าเขาเอิ้นเห็ดหยัง แต่ว่าฮู้จักแต่ว่า กินได้นะครับผม <laughs> อันนี้เน่าเหยียบเน่า <laughs> อาการหนักแล้ว พออีกแล้วจ้า
แค่นั้น
เห็ดไข่ตัว อยู่ข้างทางครับ ที่นี่พอลูกสองกับหลงเหรอครับพี่น้อง จักเป็นใสเป็นใส เดี๋ยวแม่บ้านพาออกแล้วครับบัด นะครับตามก้นเขาครับ <laughs> หลง
ก่อนนี่
อิหยังล่ะ เอ้าคือหยาดกันจังซั่น
เอาออกก่อนเนาะ
โอ้
ออกก่อนน้องมีสิทธิ์ก่อนจ้ะ
<laughs> ไปครับไป เบิ่งทรงสิพ้ออีกแล้วล่ะพี่น้อง งามบ่บุครับ โอ้ มากันเป็นคู่เลยครับ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ครับเห็ดหน้าหนาวก็สิประมาณนี้แหละนะครับพี่น้อง เอาซะก่อนล่ะครับ <laughs> พี่น้องพ่อลูกสองเห็นขายเห็ดหยังบ่ครับ ไปเบิ่งครับ ว่าเห็ดหยังน้อไป โอ้ เฮ้อ โอ้พี่น้องพ่ออีกแล้วครับเห็ดปวกไง อึ๊บนี่ โอ้ เจ๋วครับเจ๋ว ได้อีกแล้วพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง เอาไปคู่กัน โอ้งามงามงามพี่น้องสองดอกใหญ่ๆ ครับไปต่อครับผม เห็ดหยังเลย โอ้เห็ดขาว เห็ดขาวพี่น้อง เห็ดไข่กับเห็ดขาวครับ แต่ว่าบ่มีดอกใหญ่ครับพี่น้องมัน เป็นหน้าหนาวตีครับ ไปต่อพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องห้องกระผุดครับเห็ดไข่ครับ ห้องกระผุดขึ้นมาครับ โอ้สามเลยครับพี่น้อง แต่ว่าดอกบัวใหญ่ครับ เห็ดไข่ครับ เห็นตาขาครับพี่น้อง โอ้นี่ เห็ดไข่คือเก่าแล้วครับพี่น้องโอ้โอ้ นี่ครับ พอแล้วพี่น้อง โอ้โห เลียนมาเสคนครับพี่น้องบักใหญ่เลย โอ้อันตรายเลยครับอันตราย บาดเสียว เห็นขาแล้วพี่น้องแต่ว่าจักแม่นเห็ดหยังนะครับ อืม เห็ดหยังนอบาด เดี๋ยวเอาค่อยเอาไปถามแม่บ้านครับผม สงสัยที่มันเห็ด หยังบุ <laughs> พ่อลูกสองเห็นอีกแล้วพี่น้อง สิแม่นเห็ดไข่อยู่ดอกพี่น้อง โอ้มีดอกนี่แหละพี่น้องใหญ่กว่าหมู่ นี่นะครับ เออนี่เขาก็ได้ดอกหนึ่ง เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดไข่หน่อยครับ คือจังเหลียวเห็นอีกเลยนะพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ โอ้แต่ว่าก็อาการอยากหนักแล้วล่ะครับ เอาครับเอาคือเก่าครับพอได้กินครับผม เห็ดหยังบุ เห็ดหยังบุพี่น้องคุณเห็นตาขาครับ เบิ่งกันนะ อึ๊บโอ้ เห็ดหยังบุ คือสิเป็นเห็ดเบียดอกคือแม่นบ่มึงกันนะ เบียบ่
คือคล้ายๆเห็ดเขาไข่แต่ว่ามันคือเส้นใหญ่
บ่เอาดอก บ่ปลอดภัย
อืม หลง
โอ้ นี่นะพี่น้องพออีกแล้วครับผม อึ๊บ อืม เห็ดไข่ครับ ไข่หน่อย โอ้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง
บ่แม่นเห็ดเด้อบัดนี้
ผมเป็นเห็ดได้ครับ หลายครับพี่น้องมื้อนี้เห็นหลายตัวครับ เฮ้ยอย่าไปมันดิด โชคนี่ไหม นี่นะครับ ตัวแดงใหญ่เลยแหล้วครับพี่น้อง คันว่าไต่เห็ดยามคืนก็ระวังนะครับผม หลายครับครับ ไปไปไปอย่ามาหยอก นะครับ ได้เวลากลับแล้วพี่น้องเดึกแล้วครับ หนาวครับย่านอาบน้ำบ่ได้ นี่นะครับกับแม่บ้าน
ได้แต่ลูกมัน
นี่คือของพ่อลูกสองนะครับผม โอ้ยนี่ เป็นไง ไอ้คม ของพ่อลูกสองนะครับ มีสองดอกนี่แหละครับใหญ่นอกนั้นก็เป็นเห็ดหน่อยนะครับผม ของแม่บ้านก็เป็นเห็ดหน่อยนะครับคือกันครับ พอได้ปนพี่น้อง เพิ่นว่าออกไหลก็เลยลองขึ้นมาเบิ่งครับเห็ดยามหนาวนะครับ นี่ครับรวมกันแล้วก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม กลับบ้านครับพี่น้อง ครับคันพี่น้องมักก็ ฝากกดติดตามกด กระดิ่งให้พ่อลูกสองบ้านดอนในเด้อครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไป แต่เพียงเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณครับ